เมื่อชายแก่ของขาดต้องติดบนเกาะสวาทหาดสวรรค์กับสาววัยใส บอกได้เลยครับว่าคิดดีไม่ได้จริงๆ หนังเปิดตัวที่แฟรงค์นัดดินเนอร์กับแฟนสาวโรบิน เพื่อเซอร์ไพรส์ชวนเธอไปเที่ยวเกาะเสม็ดเสร็จทุกราย แบบ 6 วัน 7 คืน เนื่องจากปกติแล้วทั้งคู่แทบไม่มีโอกาสเที่ยวด้วยกัน เพราะต่างก็มีงานรัดตัวตลอดเวลา เมื่อเครื่องลงจอดสนามบิน แฟรงก์ก็ไปเอากระเป๋าเดินทาง โดยให้โรบินติดต่อเช่าเครื่องบินไปยังเกาะแมคคาเทีย เธอจึงเดินมาคุยกับควิน นักบินเจ้าของเครื่องที่สภาพดูเก่าจนโรบินต้องขอบาย บอกแฟนหนุ่มว่าเราหาเครื่องบินลำอื่นดีกว่า ซึ่งควินบอกว่าไม่มีหรอก ถ้าคุณไม่มากับผมคงต้องรออีกอย่างน้อย 3 วันทำให้ทั้งคู่ตกลงเช่าเหมาลำ ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมนักบินมือหนึ่ง แต่ใส่ชูชีพด้วยนะเผื่อเครื่องตก ก่อนที่แองจี้แฟนของควินจะเดินเด้งดึงขึ้นเครื่อง ถูก